สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนของครูบีนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันในสัปดาห์ที่ สิบสี่ ในระหว่างวันที่ สี่ ถึง แปด เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในส่วนของคลิปนี้ครูบีจะมาสอนในวิชาศิลปะและกระบวนการออกแบบสำหรับเด็กปฐมวัยเรื่องแม่ค้าน่ารักค่ะ ก่อนอื่นครูบีจะพาเด็กๆมาทำความรู้จักอาชีพแม่ค้ากันนะคะ แม่ค้าคือบุคคลที่ประกอบอาชีพอย่างหนึ่ง ลักษณะของอาชีพคือการค้าขายสิ่งต่างๆ เช่น ขายผัก ขายผลไม้ เป็นต้นค่ะ เอาล่ะทีนี้ให้เด็กๆหยิบหนังสือวิชาศิลปะและกระบวนการออกแบบสำหรับเด็กปฐมวัยขึ้นมา แล้วเปิดไปที่หน้า สิบห้า กันค่ะ เด็กๆดูที่คำสั่งนะคะ วาดภาพต่อเติมลวดลายหมวกและระบายสีภาพ ในภาพคือแม่ค้าขายผลไม้ ซึ่งเขากำลังชั่งผลไม้ให้กับลูกค้าอยู่ เด็กๆสังเกตที่หมวกของเขานะคะ ยังไม่มีลวดลายที่สวยงาม เด็กๆก็วาดลวดลายใส่ในหมวกลงไปให้กับเขานะคะ เสร็จแล้วก็ระบายสีภาพให้สวยงาม และอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปและอัดคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักมาฝากคุณครูบีด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายที่เราจะเจอกันในภาคเรียนที่หนึ่ง แล้วเจอกันใหม่ในภาคเรียนที่สองนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ